แก่แล้วความสงบที่ไม่ได้มาจากใคร มีวันที่เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสงบในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องมอบให้ และไม่ใช่ของที่ต้องรอให้ลูกหลานสร้างให้เรา มันคือสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นเอง เงียบๆ ช้าๆ และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เมื่อยังหนุ่มสาว เรามักคิดว่า ความสุขคือการมีคนอยู่รอบตัว มีลูกหลานรายล้อม มีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเคยทำ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราจะค่อยๆเห็นความจริงชัดขึ้นว่า ต่อให้มีคนอยู่รอบกายมากแค่ไหน ถ้าใจไม่สงบ เราก็ยังทุกข์อยู่ดี หลายคนแก่แล้วยังเฝ้ารอ รอให้ลูกโทรมา รอให้ใครมาเยี่ยม รอคำขอบคุณ รอความเข้าใจ รอการยอมรับ การรอแบบนี้ทำให้ใจเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เพราะเราเอาความสงบของตัวเองไปฝากไว้ในมือคนอื่น และเมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจเราก็สั่น ก็เจ็บ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่ความสงบที่แท้จริงไม่ควรถูกผูกไว้กับใคร ไม่ควรถูกต่อรอง ไม่ควรถูกขอ มันควรเป็นสิ่งที่เราหยิบให้ตัวเองได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แก่แล้ว ความสงบเริ่มจากการเลิกถามว่าทำไมเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แล้วเปลี่ยนเป็น เราจะอยู่กับความจริงนี้โดยไม่ทุกข์ได้อย่างไร ลูกไม่โทรมา ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่อาจเพราะเขาเหนื่อย มีภาระ มีชีวิตที่ต้องดิ้นรนเหมือนกัน ลูกไม่เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเขาอกตัญญู แต่อาจเพราะโลกของเขาไม่เหมือนโลกที่เราเคยอยู่ เมื่อเราเลิกตีความทุกอย่างว่าเป็นการทำร้าย ใจจะค่อยๆเบาลงโดยไม่ต้องฝืน ความสงบไม่ได้เกิดจากการถูกเอาใจ แต่มาจากการไม่เอาใจตัวเองไปผูกกับใคร แก่แล้วเราต้องฝึกอยู่กับความเงียบโดยไม่กลัว ฝึกอยู่กับตัวเองโดยไม่โทษใคร ไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการวางใจ วางบทบาท วางคำว่าเขาควรจะ เพราะคำว่าควรทำให้ใจเราไม่เคยได้พัก บางคนแก่แล้วยังใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์คุณค่า อยากให้ลูกเห็นว่าเรายังสำคัญ ยังมีประโยชน์ ยังเป็นเสาหลัก แต่ยิ่งพิสูจน์ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเจ็บ ยิ่งรู้สึกถูกมองข้าม ความสงบจะเกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับว่า วันนี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นเสาหลักของใครแล้วก็ได้ แค่เป็นคนแก่ที่ไม่ทำร้ายใจตัวเองก็เพียงพอแล้ว แก่แล้ว ความสงบไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องมีใครรับรอง ไม่ต้องมีใครเข้าใจ แค่ตื่นมา หายใจได้ กินข้าวอร่อย นอนหลับได้ ไม่โกรธใครค้างคา ไม่แบกคำพูดของใครกลับมาทิ่มใจตัวเอง แค่นี้ก็คือความสงบที่แท้จริง อย่าปล่อยให้คำว่า เมื่อก่อนฉันเคยเก่ง มาทำร้ายปัจจุบัน เพราะความสงบไม่ต้องการความเก่ง แต่มันต้องการการยอมรับ ยอมรับว่าวันนี้เราไม่เหมือนเดิม และนั่นไม่ใช่ความผิด ความสงบที่ไม่ได้มาจากใคร คือความสงบที่ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องกลัวความเงียบ ไม่ต้องกลัวการถูกลืม มันคือความรู้สึกว่า ฉันอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว และเมื่อใจเราสงบจริง ความสัมพันธ์กับลูกหลานจะเบาขึ้นทันที ไม่เรียกร้อง ไม่กดดัน ไม่เหนี่ยวรั้ง อยู่ใกล้ก็สบาย ห่างกันก็ไม่เจ็บ นี่แหละ ความสงบที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากใจที่เลิกเป็นศัตรูกับตัวเองในที่สุด